โอเคผมว่าสวัสดีชาวฟีฟายชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวบีบี ชาวไฟแบ็กชาวลิสตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักที่ทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของคนสำคัญของพี่ทั้งสองคนนะครับก็คือเป็นวันเกิดของเพื่อนผมก็คือมาลีสวยมากแล้วก็ถ้าส่วนใครยังไม่รู้เนี่ยวันนี้เนี่ยก็เป็นวันเกิดของลูกผมเหมือนกันนะครับก็คือวันที่3กุมภาพันธ์คือผมก็งงชิบหายเลยแม่งเกิดพร้อมกันทำเหี้ย ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปโคราชนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะเดินทางไปโคราชเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะ happy birthday ลูกก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวจะเรียกกัปตันขึ้นมาบนนี้แล้วก็พวกไอ้เปียกพวกอะไรเงี้ยก็จะ happy birthday เป่าเค้กลูกแล้วก็จะให้ของขวัญวันเกิดลูกก่อนนะครับทุกคนก่อนที่เราจะเดินทางไปโคราชก็อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวผมจะเป่าเค้กกัปตันก่อนนะครับเพราะว่าคือจริงๆอ่ะเป่าเค้กทุกปีแต่ว่าไม่เคยอยู่แบบสังสรรค์กับลูกเพราะว่าลูกผมปีนี้ก็10ขวบแล้วแต่ว่าปีหน้าเนี่ยผมจะคุยกับตาแล้วว่าอยากจะพากัปตันไปด้วยไม่ก็เดี๋ยวมาจัดพร้อมกันเพราะว่าลูกผมโตแล้วไงแล้วประเด็นกัปตันอ่ะเคยไปบอกกับเปียกว่าเลยไหมพี่เปียกพ่อไม่เคยอยู่สังสรรค์กับหนูเลย โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเรียกพวกน้องๆมาแล้วก็เดี๋ยวจะมา happy birthday ลูกผมกันก่อนที่จะไปโคราชนะครับทุกคนไป
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็เรียกกัปตันมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือเค้กของกัปตันนะครับที่จะเป่าก่อนจะไปโคราชนะครับก็คือจะเป่าให้ลูกก่อนนะครับทุกคนก็คือ
พี่ดับอ่ะ
มึงกินไหมล่ะ ก็เดี๋ยวผมทักหานัดก่อนนะครับนัดอยู่ข้างล่างกับกัปตันนะครับทุกคนแต่ว่าผมมีของขวัญให้กัปตันด้วยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นของขวัญนะครับกัปตันเนี่ยขอไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากัปตันเนี่ยขออะไรนะครับทุกคนคือขอแล้วแบบผมแบบปลื้มใจมากเลยแต่ว่าไม่ใช่เป็นของขวัญนะแต่กัปตันเป็นคนขอเลยว่าจะขอท่านแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ไปดิไปดิ
มาเร็ว Happy birthday to you เฮ้ยไปลืมไป Happy birthday to you
Day you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
Happy birthday Day to you อธิษฐานก่อนนะอธิษฐานดิอธิษฐานหน่อยดิ
เป่า
ฮึบ
เก่งมาก
โอ้
ขอของขวัญอะไรพ่อไว้ไหน
ย
ขอของขวัญอะไรพ่อไว้
เออ
ไหนบอกกล้องดิขอของขวัญอะไรพ่อไว้
บอกกล้องดิ
เอาพูด
พูดเร็ว
เงิน20,000
เอามา
เออ
เงิน20,000เอาไปทำอะไรบ้างเอาไปทำอะไรบ้างไหนบอกกล้องพูดหนึ่งคืออะไรเอาไปให้ใคร
เอาไปทำอะไรบ้าง อยากทำอะไรเงินเนี่ย
ย่า
เอาให้ย่าให้ย่าเท่าไหร่
เอาให้อะ
ให้ยาเท่าไหร่
ห้า
5,000ใช่ไหมพูด
500 500 5,000
5,000
แล้วใครอีกแล้วให้ใครอีกแล้วให้ใครอีกแล้วให้
กูมีหลัก
ให้ตา
ใครอีก
ฐานนะ
ต้น 5,000
ให้ตาต้น
ก็5,000
แล้วให้ใครอีก
ให้แม่5,000
ให้แม่จูน
เอาไป
มีหลักฐานแล้วนะ
5,000
มีหลักฐานแล้วนะ
รถไม่ได้นะกูบอกให้ก่อนกูตืบเลยนะ
เดี๋ยวถ้าย่ามาบอกว่ากับตันไม่ให้ไม่ได้นะเนี่ย
และอีก 5,000อ่ะ และอีก5,000เก็บไว้ไหน
เต็มกิน
เอาเติมโรบอกเหรอ เอาไป
ครับ
เอาไปให้ด้วยนะเดี๋ยวไม่ใช่ไปถึงภูวิลล่าแล้วบอกว่า
ไปฝากธนาคารด้วยอะไรแบบ
เหลือ 3,000เนี่ยเมื่อกี้นี่อยู่ในห้องมาของกูตอนแรกอ่ะกูถามว่าให้ย่าเท่าไหร่ 3,000 แล้วมันตอนนี้ให้ 5,000 เดี๋ยวกูไปนู่นอ่ะเหลือ 3,000
เหลือพันเดียว
ไป อ่ะเอาเค้กไปกินไหม
โอ้โหไม่คือไม่เอาเค้กเลยเหรอ
อ่ะ
ไม่เอาเค้กเลยเหรอ
เก็บไว้เลยไปลูกปะ
บาย โอเคนะครับทุกคนภารกิจของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งอย่างนะครับก็คือวันเกิดลูกนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเตรียมเก็บของก่อนนะครับแล้วก็จะเดินทางไปโคราชนะครับอันนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย2นะครับผมก็จะออกประมาณบ่าย3ครึ่งประมาณบ่าย3บ่าย4ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวไงรอคนนั่นรอคนนี่รอคนนู้นเพราะว่าไปกันทั้งบ้านเลยนะครับส่วนน้องกัปตันเนี่ยก็จะไปพูลวิลล่านะครับผมว่าจองบ้านพูลวิลล่าไว้ให้ก็คือ1คือตอนแรกผมอยากพากัปตันไปด้วยนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยกัปตันมีเรียนนะครับแล้วช่วงนี้ก็จะใกล้สอบแล้วนะครับทุกคนก็เลยให้กัปตันอยู่นี่ก็เลยเปิดบ้านพูลวิลล่าก็จะมีทางแม่ผมแล้วก็ญาติของแม่น้องกัปตันนะครับก็จะไปกันกินสังสรรค์อยู่ที่นู่นกันนะครับแต่ว่าตัวผมเองก็ไปทำหน้าที่เพื่อนก่อนเพราะว่าทำหน้าที่พ่อเสร็จแล้วนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่โคราชนะครับทุกคนไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ถึงโคราชแล้วนะครับก็คือบ้านพูลวิลล่าที่ตาเนี่ยเช่าไว้นะครับทุกคนบ้านค่อนข้างสวยเลยครับทุกคนอันนี้ผมเพิ่งถึงเลยนะผมถึงประมาณ4 ทุ่มนะครับและประเด็นเนี่ยผมถึงปุ๊บผมเอาเสื้อผ้าเข้ามาเก็บเมื่อกี้ผมแอบมองมันอยู่กับน้องผมทั้งคู่เลยเดี๋ยวผมพาไปดูมานี่มานี่คือแม่งเนี่ยกินโลเกินเว้ยไอ้เหี้ย เนี่ยเดี๋ยวที่หลังผมจะไม่มาละสักวันนะถ้าแบบมันกินเหล้ากันแล้วมันเมาอ่ะเดี๋ยวน้องผมมันจะเสร็จมันเอาจริงๆนะดู มานี่มานี่มานี่ ดูมันดูมันดูมัน มานี่มานี่
น้องเขย เอาไป น้องเขยน้องเขย
น้องเขย มึงทำอะไรกับน้องกูมึงมาทำอะไรกับผู้หญิงบ้านกูเนี่ย
ไม่กำลังจะถ่ายคลิปว่านี่
เขาบอกว่าขอถ่ายอะไรไม่รู้
ถ่ายอะไรถ่ายอะไรเพื่อน
จะถ่ายว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับอะไรอย่างนี้
โอเค
เอาตรงๆเลยเอาพี่ซื้ออันนี้มาให้
ซื้ออะไรโอ้ย
อ่ะในใจบอกตรงๆเลยต่อหน้าเด็กเลยคือน้องดิวจำตอนที่น้องดิวอยู่ขอนแก่นได้ไหมพอน้องดิวอยู่ขอนแก่นมาพัทยา น้องดิวก็สวยขึ้นมีน้ำมีนวล
มีน้ำมีนวลแล้วยังไงต่อ
กูก็เคยบอกมึงแล้วว่ากูเคยชอบ แต่มึงบอกว่าไม่ได้
ให้น้องกูไปมีอนาคตที่ดีไหม
มันบอกว่าไม่ได้มันบอกว่ามันจะผิดกันเวลาผมเลิกกับน้องอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ดี
ถามดิวยัง
อะไร
ถามดิวยังว่าเขาชอบพี่ว่าถามดิวยัง
ชอบไหมเฮีย ถ้าพี่แหวน
รู้แต่หนู
เห็นไหมจบไหม
ผมขำอ่ะหน้าขำเลยไม่รู้อ่ะ
มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ อะไรเอา
ตลกใส่ลองใส่น้องดิวดูดิ
ใส่นิ้วไหนนิ้ว
ใส่นิ้วไหน
ฉันเธอทำอย่างนั้นได้
ก็ไม่คิด
ไปนี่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 
เอาใส่เพื่อนใส่
กูสาบแบบ
เอาใส่กูก็ได้เดี๋ยวกู
ไม่กูตั้งใจจะให้เขา
ใส่ให้กูก็ได้
คือต้องพูดอย่างนี้พี่นกอ่ะพี่จะเลิกอยู่แล้ว จริงๆพี่จะบอกเขาตรงวันเกิด
แต่พี่ก็คบกับพี่หนูมาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ พี่
แล้วพี่มีหนูพี่เอาหนูไปไว้ตรงไหน
ตรงนี้เลย What the fuck
ก็ขืนใจเขาสิ
ขืนใจอะไรมึงดูมือเขาดิมือเขาพร้อมล้วงกู
เดี๋ยวเดี๋ยวออกดิ
ห่วงเหรอ
เออโอ้ยห่วงเหรอเออไม่ต้อง ทำไม
กูหวง
เอาไอ้ชิบกูอะไร
มึงเอาไม่ได้มึงเอาไม่ได้
มันเอาจริงนะ เฮ้ยอะไรนี่เขาถ่ายจริงเฮ้ย
ก็หวง
เฮ้ยจะเอากูจริงเฉยเลยเพื่อนน้อง
มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ก้าวร้าวเฉยเลย
เอาออกไปเอาออกไปดิ
อันนี้
เอาออกไปดิ
12,000
ดิวออกไปดิเอาออกไป
เอาไปเลย ตอนแรกโอ้โห
เพื่อนพาไปรีวิวบ้านหน่อยดิอยากแทงนุกอ่ะ
โอ้ยอย่าไปแทงเลยเพื่อนเลยไม่แทง
ดิวกับซินแทงเป็นไหมสอนน้องกูได้ไหม
โอ้ได้แทงเป็นเลยมานี่มานี่มาน้อง
ต้องแข่งกันเดี๋ยวให้เป็นอาจารย์ตั๊กทั้งคู่เลยอ่ะ ถือไม้นุกไว้อ่ะ
เฮ้ยมันไม่หนาวนะเปิดแอร์อุ่นหนูถอดเสื้อได้ไหมอ่ะ กูหนาวขนาดนั้นเลยเนี่ย
หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวมานี่มาหนูมา เดี๋ยวเจอ หลวงปู่เอ้ยอ่ะหนาวเลยอ่ะนี่เวลาแทงนะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาเกิน
ไปเปล่า
เออ
อะไรก็เหวียนอยู่เขา
ไม่ต้องไปดีกว่า
เดี๋ยวไปดีกว่า
เชื่อไหมเดี๋ยวเนี่ยไม่มึงฟังนะเดี๋ยววันนี้ถ้ามันเมาเดี๋ยวมันจะเอากันใหญ่เว้ยเนี่ย
เนี่ยผมไปปากเลย
มันเอา
ไป
เออ
ไอ้มานี่ก่อน
เออ
อันนี้บอกคนดูก่อน
ครับ
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะอันนี้บอกคนดูนะไอ้เพื่อนกูบอกคนดูไปเลยที่กูเคยชอบ
กูรู้แล้วแล้วมึงจะทำยังไง
มันเคยจะใส่ผม
มันจะทำยังไงอะ
มันเคยจะใส่ผม
ไม่กูรู้นิสัยสันดานไงว่ามึงเหี้ยมึงเลวเรื่องผู้หญิงอะมึงเลวมึงเหี้ยมึงชั่ว
มันเคยจะใส่ผมมันโกรธผมจริงๆแค่เรื่องน้อง
คนดูถามหน่อยถ้า
ไปหาน้องแบบ
คนดูมีเพื่อนแล้วมีน้อง
ไม่กูทักไปหาเขาเฉยๆ
แล้วน้องไม่มึงมันเหี้ย
ไม่กูทักไปหาน้อง
เรื่องผู้หญิงมึงมันเหี้ย
คือตอนนั้นน้องอกหัก
อ่ะแล้วยังไง
แล้วกูทักไปมึงมีอาการ
อ้าวแล้วทำไมกูจะไม่มี
เราเพื่อนกัน
ก็กูรู้ว่ามึงเหี้ยเรื่องผู้หญิงไง
คือไม่อยากให้ผมคบกับน้องแล้วก็มาโกรธผมจริง
บอกให้นะถ้ามันได้ดิวทีเลยนะมันแบบ แบบอย่างนี้เลยแหละ
ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ กูเอาท่อ
เฮ้ยโอ้โหเจอเมียกูแล้ว โอ้ย
เมื่อกี้ รู้ไหมมันโทรหาใคร
โทรหาใคร
ไม่รู้ถ่ายคนไหนไอ้
เฮ้ยเมื่อกี้มึงถ่ายคลิปกับกูอยู่ตรงนั้นมึงมาส่งกูโทรไหนกูโทรไหน
นะโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ดูนี่เออไอ้นี่คลิปพร้อมเลย
ทักเช็คโทรศัพท์ดึงได้
เดี๋ยวดิ
ไม่มี
มีนะมีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร ก็ดูแต่งตัวว่ะเจอทีไรก็แต่งตัวแบบโอ้โห
ไม่ก็เขาชอบหรือเปล่า
กูมองแต่อันนี้กูไม่ได้มอง
อันไหนสร้อยเหรอ
โอ้โห ขอดูมันเต็มตา ขออีกทีได้ไหม
เฮ้ย อุ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเข้าหรอกนะห้องเนี้ย
เออห้องเอาไว้เล่นเกม เอาไว้เล่นเกมไว้เล่นเกมไว้เล่นเกม
เล่นเกมเล่นเกมอะไรอ่ะ อันนี้เล่นเกมอะไรอยู่
เล่นเกมแบบว่าปาร์ตี้จีจาน
อ๋อ เป็นเพื่อนนอนห้องไหนเพื่อนนอนห้องไหน
เพื่อนนอนห้องนี้
ไหนครับ
นี่นอนห้องนี้ครับ
อุ้ยทำอะไรกันเนี่ยสาว
ก็คือเอาง่ายๆคือผู้หญิงอะ อันนี้มึงฟังกูดีๆนะ
ๆเพื่อน
ไม่เกี่ยวกับเมียมึงคือ น้องปอนน้อง
แฟนไอ้กาย
น้องนุ๊ก น้องนุ่น แล้วก็
พวกมึงจะเอาหมดเลยเว้ย
พี่อิฟ แค่ไม่จบ ทีเด็ดกูจะเอา
คือเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้วเว้ย
โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับเพื่อน
มันมาแล้วเว้ย
เอาละจังหวะนี้แหละหิวเหล้าว่ะมาถึงกูอยากกินเพียวอ่ะ
อยากมา
มานี่เลยอยากกินใช่ไหม อยากกินใช่ไหม
เฮ้ย
มึงอยากกินใช่ไหมมันอยากกินเพียว
เพื่อนแป๊บนึงได้ไหมเพื่อนมาถึงก็
รู้ นี่ไง
มึงไง
อยากกินนะพี่น้องเอ้ยเฮ้ยแต่ไอเฟรมอ่ะเวลามันมาวันนั้นอะผมจำได้ว่าเอ้ยวันเกิดกูวันเกิดนั้นวันเกิดนี้แบนหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่ง
เอาละหน่อยเดียวนะหน่อยเดียวนะ
นี่เงียบก่อน
เงียบ
แพรมานี่ก่อนครับแพรเอาลูกมาดูให้พ่อกินเหล้าต่อหน้าลูก
เอา
บ้าป่ะไม่แป๊บนึงกูจะให้ลูกมาดูเกี่ยวพ่อกินเหล้าต่อหน้าลูก
ไม่ดีมันไม่ดี
เอาลูกมา
มาเอางี้กินนิดเดียวพอ
ลูกทำหน้าอย่างนั้นน่ะลูก
เอาแบบพอหอมปากหอมคอพอแบบแค่นี้พอเอา
วันเกิดเพื่อนทั้งทีพี่น้องเอ้ยมันนี่กูกินเองถ้ากินอย่างนั้นนะ
โอเคอ่ะ เอาแบบเอาแบบ
รักเอารักไอ้เฟรมเท่านี้
มึงรักกูไหนมึงรัก
พอแล้ว
เอาแค่นี้พอ
อันนี้ถือว่ากินได้
ครับโอเครู้เรื่อง
รสชาติเหมือนโกโก้
แม่ครับมาดีเขาเกิดเขาปีนี้29หรือ28ครับ
15ยังหยก16ยังหย่อน
ประมาณ28 40เขาเกิดปีเดียวกับผม
27ใช่เหรอ
28ครับแม่
อ่ะ28เหรอ
ใช่28
อ่ะ28กับ28เนาะ
แล้วแม่คิดว่ามาลีจะ stream ถึงอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่คนดูอ่ะ
คนดูเขาเยอะอยู่ตอนนี้คนดูเขายังรักอยู่ใช่
บางทีเขาก็มาฟ้องแม่
ฟ้องว่าอะไรครับแม่
แม่ไอ้มาลีมันจะทำงานอ่ะ
คนดูโทรมา
ใช่
เฮ้ยไม่กินนะ แม่ขายลูก
ไม่ใช่เด็กน้อยมันกวนแม่มันบอกว่ามาลีไม่ stream งานมันมาฟ้องแม่
อะไรของแม่เนี่ย
โอ้เฮ้ยคุยกับแม่แป๊บนึงไปเข้าไปข้างในได้แล้ว
อะไรประมาณนั้นแหละ
ครับแม่แต่ว่า
ถ้าไม่ stream งานนะผมจะกระโดดสะพาน ให้ตายให้รู้รอดเลยอะไรเงี้ย
มันมีอย่างนั้นจริงๆเหรอครับแม่
มีแม่ไม่ได้โกหกไม่ได้ตอแหลอันนี้เรื่องจริงนะทุกคน
โอ้
ต่อไปเลยแม่แหม่มสัญญาว่าจะบอกมาลีให้
แล้วผมเห็นช่วงเนี้ยแม่ลงคลิปบ่อยมาก
ใช่
ลงคลิปแบบคนดูเยอะแบบ40-30 นาทีก็ยังคนดูแบบเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ช่องครัวคุณแหม่มใช่ไหมเฮ้ยครัวแม่แหม่ม
แม่แหม่ม
เปลี่ยนแล้วเนาะ
เปลี่ยนแล้ว
ครับ
กูจะข้ามวันกูจะเกิดหลายรอบนะ
โอเคโอเคโอเค
มันเที่ยงคืนแล้ว
โอเคโอเค
ไป
มาเป่าเค้ก
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you
ครับ
เดี๋ยวเป่านะเดี๋ยวให้ แม่อวยพรก่อนไหมครับเดี๋ยวให้แม่น้องพี่เป่าก่อนครับผม
โอ้ยแม่ โทษครับแม่โทษ
แม่อวยพรก่อนก็ได้ครับแม่
แม่เดี๋ยวเขาถ่ายได้ไหม
ไม่แม่ปิด
มันจะอวยพรให้หนูไหมนี่
วันเกิดปีนี้ขอให้มาลีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมหวังเงินทองไหลมาเทมานะลูกนะ
ครับ
แก่ขึ้นอีกปีนึง
เฮ้ยเก่งอะไรแม่สาว
โอ้ไม่ใช่อะไรนะ
เฮ้ย26
อ๋อ26ไม่ใช่28
นั่นไงว่าแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ ครับแม่
ยังไงก็รักมาลีแหละ
ครับ
เป็นเด็กดีของแม่นะ
ครับแม่
อย่าดื้อนะ อย่างงอแงนะ
แม่แม่อธิษฐานก่อนก็ได้
อธิษฐานก่อน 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 คิดถึงใด
อันดับแรกขอให้ตัวเองพูดเล่นเลยเนาะ
พูดไปเลย
ขอให้ตัวเอง แบบไม่มีโรคอะไรในตัวเลย แล้วก็พ่อกับแม่
ร่ำรวย
ไม่เอาเงินสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ให้พ่อหายเจ็บทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาครับ แล้วก็รัก แฟนด้วย
ทางนี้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 หน่อยทางนี้หน่อย
ปกติไม่เคยพูดเรื่องแบบเนี้ย
นิดนึง
หอมแก้มก่อนหอมแก้ม
หอมแก้มกันโอเค
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาขอไม่ขออะไรมากเลยครับขอบคุณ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 พี่เปาด้วยครับพี่เปาขอบคุณครับขอบคุณนะครับทุกคน เป่าเลยเด้อ
เป่าเลยเพื่อน
เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย
โอเคโอเค
โอ้
ปีนี้สนุกมากครับชอบชอบชอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของเธอต้องทำของเขามีเซอร์ไพรส์
อุ้ย
เธอต้องกด
กดด้วยเหรอ
กดใช่
กดไหนกดนี้
กดใช่
ถ้าเปลี่ยนจากนี้เป็นตังก็ดีนะ
ครับขอบคุณทุกคนนะครับพี่ขอบคุณครับน้องๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้สึกมากเพื่อน
ครับ
เดี๋ยวปีนี้100 ล้าน
โอเค
มาอยู่แล้วแม่เนาะปีนี้ดวงมาแล้วด้วยผมไปเช็คดวงตามมาแล้วมาแล้ว
มาสตาร์ทาวมาแล้ว
ดวงนะมาลีแบบจะเฮงจะปังมากเลย
ใช่ปีนี้เพราะปีเดียวกันอายุ29นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเพื่อนไม่ใช่27
แต่ปีนี้เป็นปีของปีฉลู
ใช่
ปีนี้
โอเคครับขอบคุณ
ร่ำรวยเงินทอง
แต่กว่าเราจะมาอยู่จุดนี้ได้ก็ต้องขอบคุณคนดูด้วย ถ้าไม่มีคนดูที่ support ก็ไม่มาถึงจุดนี้ก็ขอบคุณคนดูด้วยครับขอบคุณทุกคนครับก็ขอบคุณเพื่อนขอบคุณพี่เปาครับที่ support ครับ
มาลั่นเลยดีกว่าเพื่อน
ลั่นเลย
เอาเหล้ามาเหล้ามา
เดี๋ยวผมไปลั่นก่อนนะ
ขอบคุณพี่เปาที่เป็นสปอนเซอร์
ใช่ใช่ใช่
ตลอดนะพี่เปานะขอบคุณ
ใช่ก็มาทำกล้องให้ผมครับ
โอเค
ครับทุกคน
เอาไอ้นี่มาไอ้บูจัดการดิเหล้าอ่ะไม่
เตรียมเลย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 
เพื่อนผมพร้อมแล้วเนี่ย
ใครจะไปกินห้องไหนกันแล้วแต่เด้อแต่เมาพี่ขอนอนด้วยเด้อคืนนี้
โอเคครับทุกคน
พี่น่ารักด้วย โอ้ยและเมียเพื่อนก็บอกเออ